สวัสดีครับ สองสามวันวันนี้ผมไอกระออมกระแอมตลอดเวลาเลย ผมก็ มานั่งนึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมผมไอตลอดเลยครับ เอ่อสุดท้ายผมก็รู้แล้วครับว่าสาเหตุของการไอเนี่ยเกิดจากอะไรครับ ไปดูกันครับ นี่ครับ ผลที่เราไอครับเพราะว่า เราลืมทำความสะอาด พัดลมนะครับปล่อยให้ฝุ่นมันเกาะเข้าไปครับ ไม่ดีเลยนะครับ นะครับ เราก็เอามาล้างให้เรียบร้อยครับ นี่ล้างให้เรียบร้อย เอาฝุ่นออกครับ เท่านี้ครับ เราก็ จะไม่มีเสียงไอคอกแคกคอกแคกตอนเช้าแล้วครับ เพราะว่ามันไม่มีฝุ่นครับ โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ เนี่ยครับ พอเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เราก็สบายแล้ว ไม่ต้องกลัวเชื้อโรคฝุ่นอะไรเข้าร่างกายนะครับ หายเลยผมหายไอเลย <laughs> ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าถ้านึกอะไรออกครับ บ๊ายบายครับผม